อุ้ยตลาดใหญ่แห่งเด้อพลอย เดี๋ยวนี้มั้งนี่เรียวนี้เดี๋ยวนี้ โอ้ยพลอย พอดีมาเห็นตลาดพอดีแล้วค่ะทุกคน ตลาดเพื่อซื้อวัดอย่างเดี๋ยวนี้หนูไปอ่านทีนึงแต่ว่ามันนี้หนูมาวันจันทร์นะคะตลาดวันจันทร์น่าจะเป็นตลาดเสาร์วันจันทร์ มีเยอะขายของเยอะมากนะคะเป็นตลาดใหญ่ ตลาดในวัดนะคะทุกคน มีเสื้อผงเสื้อผ้านะมูบได เจาะจงมาได้แต่ว่า พอดีหนูจะไปตลาดอันนั้นพอดีค่ะก็เลยแวะมาเห็นพอดี นี่เขาก็จะขายของนะจ๊ะ นี่ขายของส่งน้ำๆแบบเป็นถุงเป็นถุงแบบนั้นไหมนี่พ่อน้องพ่อย แม่นบ่ เนี่ยมีผ้าบงผ้าม่านมีผามาขายนะคะพี่ เนี่ยก็เสื้อนะคะ นี่ แม่ เนี่ยค่ะมีแบบผาพวกเนี่ยค่ะ คือผาลูกใหม่อย่างสิเพิ่นเอามาขายนะคะทุกคนหนูเพิ่งเห็นตลาดที่ไม่มีแบบนี้เด้ เพราะปกตินี่หนูไปบ่ค่อยมี เนี่ยค่ะแล้วมันก็จะมีของทรงแบบ รองเท้าอีหยังจังซี่
อัน เดี๋ยวถามพ่อ
เออ
พ่อครับตลาดนี่มันเปิดที่ไหนเนี่ย ป่านเปิดทุกวันจันทร์มันบ่ครับ
ทุกวันจันทร์ เนี่ยค่ะเขาจะมีผ้าแบบนี้มาขาย
พอดีมี
คือเขาเอาไปเฮ็ดผ้าม่านเนาะเอาไปเฮ็ดผ้าปูที่นอนเนี่ยสินะ
กันไหนก่อนค่อย
เนี่ยค่ะนี่ น่ารักดีมีหลายผ้าหลายแบบเลยค่ะทุกคนหลายสี หนูก็เพิ่งมาเห็นนี่แหละว่าวันนี้เขามี พอเอาลายแบบอย่างหักกันสันดีกว่า
จังสี่หมู่นี่ก็สั่งกิโลเอา
กิโลจักบาทพอ
200
กิโลละ200ค่ะเป็นสีแบบอื่นน่ะดิ แบบอื่น200กันบ่
แม่นมื้อนี่จะเป็นพื้นละ100เมื่อไหร่ขีดละ20
อ๋อจะขายเป็นพื้นราคาเป็นขีดอ๋อ เขามีอุปกรณ์การเย็บด้วยนะคะทุกคนมีอันยังยืดอีหยังก็เสียซิบ
นี่ครับ
<laughs> นี่ผ่าหลายแบบด้วยค่ะนี่
ไปรถตู้ดูบ่ครับ
แมนต้องไปแต่งเอา
ต้องเอาไปเย็บเอา
แมน
หามีอยู่น่ะ
ใช่ต้องเอาไปแต่งเอานี่ค่ะ
รถบ่ได้ซื้อมาขอเบิ่งรถเลย
มีทุกวันจันทร์นะคะทุกคน เดี๋ยวหนูสิลงพิกัดไว้ให้เบิงเพราะว่าหนูขี่รถผ่านมาพอดี หนูก็มาเจอเนี่ยค่ะเขามีแบบเนี้ย เอาไปเฮ็ดไอ้ผ้าปูที่นอนก็ได้ค่ะหรือเป็นผ้าม่านก็ได้เนาะแล้วแต่
วันจันทร์แม่นบ่คุณพ่อ
ทุกวันจันทร์เหมือนขายร้านขายส่งกันป่ะนะเบิ่งพวกผ้าพวกเสื้อหมากกะแลงก็มีขายส่งนะคะทุกคนปะ
ตลาดใหญ่แฮงเลย
โอเคค่ะปะ เดี๋ยวไปเบิ่งมันใหม่กัน
พอดีเดี๋ยวค่อยอะไรค่อยว่ามาซื้อ
เออเนี่ย ขายเยอะมากนะคะทุกคนเขาเป็นตลาดใหญ่แห้งนะเพราะจะมีผ้าคือเสื้ออีหยังสิที่ขายเป็นแบบเนี้ย มีเคสนะจ๊ะ มีเสื้อผ้าขายมีขนมมีทุกอย่างเลย เนี่ยเพิ่นจะมีแบบคือผ้า เคิ่นผ้าอีหยังนะคะ ผ้าน้อยๆอ่ะ เนี่ยกางเกง นะจ๊ะ ตลาดมีทุกวันจันทร์นะคะ เพิ่นว่า เนี่ยเพิ่นก็มีเสื้อมีผ้าขาย ของเยอะมากนะคะพี่ๆเนี่ย เสื้อตัวละ60 บาทนะคะ แล้วก็มีเพนผ้าร้านผ้าเหมือนกัน ร้านผ้าจะมีหลายร้านอยู่ค่ะพี่ที่แบบเอาผ้าไปตัดเนี่ย บักลำไยก็มี บักพริกก็มีด้วยค่ะ เด้อ
ไปย่างเบิ่งก่อนว่ามันตลาด
เขาทางนี้เขาเรียกทางนี้ถือนะพี่ประมาณนี้แหละพ่อ แล้วเขาจะออกไปทางผุ่นอีกบ่ หรือว่าเขามาจากทางผุ่นปะ อ๋อนี่ค่ะ ตลาดก็มีแบบนี้ เขามีหมอนมีหยังขายค่ะปลอกหมอน มีของกินอาจจะเป็นตลาดเช้าแล้วเนาะเขาเปิดแต่เช้าเหรอเนี่ยค่ะเขามีสินมีหยังแบบขายเป็นแพ็ค ก็เป็นเหมือนตลาดขายของและตลาดขายทรงอะค่ะพี่ จะเป็นโซนคือแบบนั้นเนี่ยเขาจะมีแบบเป็นมันๆแบบนี้ขาย นี่บักโจ๊กบักหยังก็มีนะคะ เนี่ยก็จะมีผักแบบนี้มาขายมีเสือก มีหมู
มีทุกอย่างเลย
เนื้อมีทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวหนูสิลงพิกัดให้เบิ่งด้วยค่ะว่าเป็นหม่องไหนเนาะมีเนื้อมี ของมีหมูมี
ครบเลย
ทุกอย่างเลยแบบทุกอย่างจริงๆของพืชผักก็มีนะคะทุกคน มีพวกหวดพวกหยังก็มี ของเยอะมาก เออ หมักเข่งนี่ พ่อย แล้วบ่10 บาทป่ะคะพ่อยซื้อบ่ไปตำ
ฟิว
มันแก่แห้งแล้วบ่คะนี่ อ๋อ น้ำลายเฮียเลย
<laughs> แม่ง
เอา10 บาทพ่อบ่พ่อ อันนี้10 บาทบ่
แม่น10 บาทสองมัดก็20 บาทเอา20 บาท
เอาซ่าก็ได้ค่ะ แต่ละแม่ดึงอันนั้นก็ได้
อะไรเนี่ยยายมันตำมากิน
บ่มันนะเข้าบ้านได้กิน
แก่แล้ว
หมากเข่ง โอ้ยบอกพริกเพิ่นนั้นเนาะสอนะครับ
พริกก็20
เอาอันนี้ก่อน ทุเรียนก็มีนะจ๊ะ หอมแดงหมกพริก ทุเรียน บักทั่วโอ้ลำไยหลายค่ะช่วงนี้ ลำไยเยอะมาก ไปหอมบัว
มีบ่
เออ
อยาก
เอาหอมบัว
ต้ม
หอมบัวหอมบัวก็เอาใส่กระเป๋าอ่ะ
เอาสองมาเนาะ
เพิ่นซื้อมาให้เพิ่นเอาก่อน ยายเพิ่นมาขายหมากเอ้ยขายผู้นะคะราขายอันนี้
ได้ครับเอาสองถุงครับยาย
สมพักบัวนะคะทุกคน
ตลาดนี้เขาขายทุกวันจันทร์มันบ่ยาย
โอ้ยเรือมันมี อันเรื่องเรือก็ได้พักเสียน
บอว่า เขา เขาเปิดทุกวันจันทร์บ่
เป็นอะไรเงี้ย
เออครูวันจันทร์มาโลด
บอครับผมขี่รถผ่านมา
อ๋อ หนูขี่ผ่านมานะหนูก็เลยมาพอพอดี
นี่เฮ็ด
อ๋อ จ้าอ๋อ
<laughs> เดี๋ยวไปเข้า
มือบอกพีกเพื่อน เนี่ยสมพักเลยค่ะหลายแห่งค่ะหาซื้อได้เลย มีบักโตนก็มี บักโตนฮะ เนี่ยบัก
ยายก็บอกโตน
เอาอยู่บ่ ยายบักโตนนี่ขายยังไงนี่
ยายขายไหนครับบอกโตนเนี่ย
หน่วยละ30หน่วยใหญ่จ้ะ
หน่วยละ30เอาหน่วยใดพลอยเอาหน่วยนี่บ่ เอาหน่วยนี่อะไรจ้ะยาย
เขาจะเอิ้นฟักทองฟักทอง
บ่อยู่ทางพวกอื่นเขาเอิ้นบักโตนอยู่ทางเมืองเลยทางหยังเขาเอิ้นบักโตน
เออผมเคยอดผมเคยไปอยู่เมืองเลยมันเอินบักโตนผมเลยเอินเอา
แม่เขาเอิ้น
โตนเป็นหน่วยยาวๆตัว
หนูก็บ่ฮู้กันนะเขาเอิ้น
แบบนี้นะครับมันเอินบักโตน
อยู่หันเขาเอิ้นแบบนี้บักโตนเนาะ
เออ
ฟักหอมฟักหยัง
ฟักหอม
จ้า
ต้มจืดแซ่บดีนะเว้ย
ยามันหอม
เดี๋ยวเขาถือเองไป
เออ
เอิ้นเนี่ยเอิ้นบักกะโตนนี่ ไม่ขายแบบคือของแบบอันนี้อะทุกคนขายของทรงอะค่ะ มาซื้อได้นะคะ นี่ มีแบบถุงละ20 บาท มีทุกอย่างเลยค่ะทุกคนนี่พ่อขายของขายทรงมะเขือเทศเนี่ยจ้ะ ผักเพิกบักเขือ เดี๋ยวโง่มากค่อยซื้อนะคะทุกคนถือไปร้านมันหนัก มีสตอมีเสื้อผ้าค่ะ มี บางเจอคนลาวเขาขามากเลยนะ เนี่ยค่ะควายถุงละซาว นี่ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเรามาเธอสิมาซื้ออันไหนมันอันไหนนะคะทุกคนพอซื้อไปร้านบ่มีมือถือ
นั่นคืออะไรเขาตลาด
สมพักเสียน สมพักเสียน <laughs> มีแต่แนวหมัก ซื้อเบิดหลายบ่ได้เด้บ่มีรถขน นี่มีปลาทูมีเห็ดปวกด้วย
แล้วปวกขายไหนพ่อ ถุงละ200
ลดได้อยู่
ถุงละ 200
เยอะนะ โอ้ย
180ก็เอาไป
อ๋อเห็ดปวกเดี๋ยวค่อยมาดู ค่ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งค่ะพี่ โอ้ยคันตา เห็ดปวก หน่อไม้ อ๋อก็จะไปเรื่อยๆโล20 บาท มีไก่มีอย่างนะคะทุกคนของหลายค่ะ มีของกินเล่น ค่ะ ของเยอะมาก บักอื้อบักหยังก็มีค่ะพี่บักหลายอย่างเนี่ย ผักขะแยงก็มีผักขะแยงก็มี
แห่สิบกับสอง
30
แล้วพวกอันนี้เขาขายกระเจียวนั่นบักลินฟ้า บักลินใหม่ มีทุกอย่างเลยนะคะ <laughs> เนี่ยมันนี่ก็สิแบบว่าแล้วแต่ว่าอันนี้เนาะเขาก็ทั้งคุณเต็มมันสิเขาก็สิย้ำไปทางนี้โซนนี้นะคะ ตลาดวันจันทร์นะคะ มีทุกวันจันทร์มีทุกอย่าง มีป้าใหญ่กับมีเบิ้งมาเบิ้ง นี่ตัวใหญ่ๆกับมีค่ะ
โตจักโลไม่ไง ใช่ โอ้ตัว300
นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เลย นะคะวัด ประชาเกษมนะคะ เป็นตลาดนัดจะมีทุกวันจันทร์นะคะ พี่ตลาดใหญ่มากๆเลยนะจ๊ะนี่ วันนี้ผ่านมาเขาติดถนนใหญ่เลยนะคะ ทุกคนเส้นอุบลเขมราฐนะคะขี่ไปเลยจะเห็นผ่านมาวันจันทร์เนี่ยรถจอดเต็มเลยค่ะเนี่ย ประมาณนี้ดู นะคะพิกัดอยู่วัดประชาเกษมนะคะ เป็นตลาดนัดวันจันทร์นะคะ พี่ๆของหลายแห้งเสื้อผ้าของกินทุกสิ่งทุกอย่างมาซื้ออยู่นี่ได้นะคะเขามีทุกวันจันทร์นะคะ หนูขี่รถผ่านมาพอดีหนูก็เริ่มมาเห็นนะคะ พี่นี่จะมีใครมีอย่างทุกอย่างเลย เดินเข้าไปข้างในคือของเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ เข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ